สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยชวนหิว
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all.
วันนี้นะคะ อาหารของดิฉันคือเลิศซิมิลันมากๆนะคะ ดูดูกันไปเลยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันว่ามันเลิศขนาดไหนนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ อันนี้กบ กบนะคะ เฮ้ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ มันไม่เหมือนคลิปที่แล้ว นะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือน้ำลายแบบได้กลิ่นคือน้ำลายมาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูหักหัวไปแล้วนะ เฮ้ยแบบดีอ่ะ อือหือ อือหือ ไม่ต้องสืบ หนัง อันนี้นะคะเป็นช่วงที่อร่อยที่สุดนะคะ ก็คือน่องของเขา ดีมาก เดี๋ยวกินให้ดูตัวหนึ่งก่อน อือหือ เฮ้ยช่วงหัวก้างเยอะ คุณผู้ชมแนะนำว่า รอบที่แล้วมันจะแบบ ที่ฉันกินอ่ะ ไม่เจอก้างแต่อันนี้ก็คือแบบ รอบนี้คือแบบว่าตัวนี้มันจะเล็กกว่า อือหือ อันนี้หนังหัว อันนี้ตับหนังก็อร่อยนะคะ เพราะว่า อันนี้คือแบบ เครื่องเทศคือเข้าถึงแนะนำให้เอาตับออกนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะ มันมันจะขมๆนิดนึงมันคิดว่าเป็นทั้งดี กับตับ อือหือแล้วมันก้างเยอะ ตัวนี้ก้างเยอะมาก อือหือ อืมตอนนี้ขอผ่านก่อนนะ ไปหมดแล้วหนึ่งตัว มันกินง่ายนะคุณผู้ชมแล้วแบบอร่อยเวอร์อะ นี่พยายามหาตัวที่มีไข่นะแต่ว่า มันไม่เหมือน อึ่งนะคะ อึ่งไข่อันนั้นอร่อยเวอร์ อ่ะ น่อง หุยแบบ อือหือ ก้างเป็นก้าง น่องเป็นน่องอือหือ อืม อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหนอน อันนี้เป็นรถด่วนใช่ไหมรถด่วนหรือหนอน ไหม อือหือ มัน ไหมอันนี้คือ ทอดด้วยน้ำ ไม่ให้น้ำมันนะคะ ใส่เกลือไหม ใส่เกลือ เฮ้ย ไม่ได้บอกว่าอีดอกอร่อย ลืมไปว่า ต้องพูดเพราะคลิปนี้ อืม อืม จอก อือหือ อร่อย ไหม อือหือเจ้าเจ้าบอง อือหือ ไม่มีที่ติ อร่อยมากครับ ไหม อือหือ เห็นได้ชัดว่ามาแบบหิว ไส้กรอกข้าว อือหือแล้วแบบ ของมันต้องชิมอ่ะ อร่อยไหม ไส้กรอกข้าว อือหือ โอ๊ย อือหือโอ้ยอย่างเผ็ดน่ะ อันเดียวพอ อือหือน้ำตาไหล อือหือ อือหือ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด อืมอร่อยมาก อันนี้เป็น ไข่ปลา ไข่ปลาดุก โอ้โห ไข่ปลาดุก อือหืออร่อย เฮ้ย แซ่บ โอ้ยให้ดูดิแบบว่า ไข่คือเป็นไข่อ่ะ คุณผู้ชมดู โหแบบเป็นก้อนๆเลย อือหือ แล้วเราแบบร้อนๆอันนี้หอย หอยโข่งนาใช่ไหมคะ อืม นี่เคยรีวิวไปแล้ว เอาขี้ออกก่อนนะคะ ใส่น้ำจิ้ม อือหือ แซ่บสเปคคือคือมาก หนูนาค่ะ โอ้โหอันอันนี้คือหอมนะ รอบที่แล้วกินนะบางตัวมันยังแบบ มีกลิ่นนะแต่ว่าอันนี้คือหอมมาก อืม ยังมีหาง หัว อืม อืมกินจริงนะ ไม่มีคายคลิปนี้ไม่มีคาย อือหือดูดิ อือหือ อืม แล่หนังก่อน อือหือคุณผู้ชมแบบเนื้อเน้นๆ อือหือ ไม่มีที่ติดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้เชื่อได้เพราะเนี่ยกินแบบไม่วางเลยอ่ะ อือหือ อันนี้ ตัว อือหือ เหลือไว้แต่หัวมันไม่เหมือนหนูบ้านนะคุณผู้ชมอันนี้ตัวใหญ่กว่าแล้วก็อร่อย อือหือ อืมอร่อยหอม อือหือ อือหือจบ ไม่ต้องสืบ อืม อร่อยทัวร์กินหมดเลยอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินหนังก็ เอาออกได้นะคะ อือหือ หางไม่กินหางนะคะขออนุญาตไม่กินหาง อ่ะขอพักตัวนี้ก่อน ความพีคอยู่ที่จานนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันคือ ส้มตำ ปลาหมึก นะคะส้มตำปลาหมึกแล้วก็ใส่แมงดาอันนี้เป็นตำซั่วนะคะ ดูปลาหมึก โอ้โห ที่สุด
Wow.
อือหือ ไม่ต้องสืบเลยอ่ะ ปลาหมึก เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ เขาเป็นแบบ ซั่ว อือหือ อือหือ อร่อยอร่อย หืมดีอ่ะ แมงดาเป็นตัวๆเลย
Wow.
อือหือคุณผู้ชมที่สุด กินแมงดาให้อยู่ อือหือ หอมแบบว่ากลางตัว เฮ้ยได้อยู่ มันเค็มๆอ่ะ แต่ว่ามันต้องกินกับอะไรสักอย่างนะ ส้มตำ หาส้มตำแก้มก่อน อือหือ อืม เข้าเลย กินกับไส้กรอกข้าว อือหือ ข้าวอ่ะ อือหือ กินกับหอยโข่ง ไม่ต้องสืบละ ที่สุด อืม อือหือ ดูดิ อุ้ยยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะควันขึ้นอ่ะ โอ้ย เผ็ด ร้อน ที่สุด โอ้โหอร่อยทุกอย่างเลย ให้ผ่านทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะคะคือแบบอิ่มมากนะ เดี๋ยว ขอตัวนะคะเดี๋ยวอาจจะไปกินต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะก็ยังอิ่มไม่เต็มที่นะคะแล้วก็อร่อยมากมากนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับพลอยชวนหิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า